ทุกคนดูคลิปวิดีโอที่โกนขนไฟฟ้าขนาดจิ๋วนี่ทีครับแค่ปาดๆไปตรงที่มีขนขนก็หายไปสะอาดเลยเดี๋ยวผมไปสั่งมาลองให้ทุกคนดูนะครับว่าขนเยอะของผมจะหายไปได้จริงไหมได้ของมาแล้วนะครับแกะกล่องออกมาก็ไ,ได้กล่องที่โกนหนวดที่ดูดีมากเลยนะครับแพ็คมาอย่างดีเรามาดูข้างในกันโหดูดีเลยนะครับมีคู่มือการใช้งานแปรงปัดขนและสายชันมาให้เราด้วยเดี๋ยวผมจะลองโกนหนวดของผมให้ทุกคนดูนะครับ ออกสะอาดไม่รู้สึกว่าเป็นตอเลยนะครับวิธีเอาขนออกหมุนด้านหน้าออกแบบนี้เลยนะครับทำได้ง่ายๆเลย ปาเศษออกนิดหน่อยเพราะเป็นที่โกนหนวดแบบตัดแลวเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเวลาเคาะออกก็จะเป็นเศษแบบนี้ครับสรุปเลยนะครับที่โกนหนวดอันนี้ใช้งานได้จริงที่โกนหนวดอันเล็กพกพาได้ง่ายๆแถมดีไซน์สวยดูดีมากเลยผมขอให้5ดาวนะครับอย่าลืมก่อนสั่งซื้อสินค้าทุกครั้งมาดูมาชัวรีวิวก่อนเพราะมาชัวเลือกแล้วดีชัวฝากกดหัวหใจกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีแน่นอนครับ